อีกไม่นานครับภาคต่อของภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่มีรายได้สูงที่สุดในโลกกำลังจะมาแล้วครับกับอวตารภาคที่สามอัคนีและธุลีดินซึ่งอวตารภาคที่สามนี้ห่างจากภาคที่สองถึงสามปีครับมันอาจจะทำให้เราหลงลืมเนื้อเรื่องหลงลืมรายละเอียดบางอย่างในสองภาคแรกไปได้ครับดังนั้นแล้วคลิปนี้ผมจะพาแฟนหนังทุกหมู่เหล่ามาทบทวนมาสรุปเนื้อเรื่องของอวตารกันครับก่อนจะไปรับชมกันฝากแฟนหนังทุกหมู่เหล่าช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับอวตารเป็นเรื่องราวของโลกอนาคตครับในปี สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ มนุษยชาติได้ค้นพบดาวดวงใหม่ครับที่ชื่อว่าดาวแพนโดล่าซึ่งดาวแพนโดล่าครับต้องใช้เวลาในการเดินทางจากโลกไปยังดาวดวงนี้ถึงหกปีครับและในดาวดวงนี้ครับต้องเรียกได้ว่าเป็นดาวที่มีสิ่งมีชีวิตที่ใกล้เคียงมนุษย์มากที่สุดแล้วครับซึ่งนั่นก็คือชาวนาวีครับผู้เขาจะมีรูปร่างที่สูงใหญ่กว่ามนุษย์มีความแข็งแรงมากกว่ามีตัวสีฟ้าและมีหางครับซึ่งนอกจากความมหัศจรรย์ที่ค้นพบสิ่งมีชีวิตที่คล้ายมนุษย์ที่สุดที่อยู่ในดาวดวงอื่นที่ไม่ใช่โลกมนุษย์แล้วสิ่งที่พิเศษอย่างนั้นก็คือเรื่องของทรัพยากรในดาวดวงนี้ครับทรัพยากรในดาวแพนโดล่านั้นเรียกได้ว่ามีมากมายและมหัศจรรย์มากครับซึ่งแน่นอนครับความเป็นมนุษย์ของเราตั้งแต่ประวัติศาสตร์จนถึงปัจจุบันมันคือเรื่องของการแย่งชิงทรัพยากรครับและทรัพยากรต่างๆในดาวแพนโดล่าก็คือเป้าหมายของมนุษย์เช่นกันครับแต่ว่าอากาศในดาวแพนโดล่านั้นมันเป็นพิษต่อมนุษย์ครับทำให้พวกเขาไม่สามารถใช้ชีวิตในดาวดวงนี้ได้พวกเขาก็เลยได้สร้างร่างเทียมของชาวนาวีขึ้นมาครับซึ่งมีส่วนประกอบของ ดี เอ็น เอ มนุษย์ด้วยและเมื่อได้ร่างเทียมนี้มาแล้วมนุษย์จะทำการโยกย้ายจิตครับเข้าไปใส่ในร่างเทียมนี้เพื่อสามารถใช้ชีวิตในดาวแพนโดล่าได้และโปรเจกต์ขนาดมหึมาที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาตินี้ถูกเรียกรวมๆว่าโปรเจกต์อวตารครับโดยที่ภาพยนตร์ครับได้เล่าเรื่องราวผ่านตัวละครที่ชื่อว่าเจสซาลี่อดีตนาวิกโยธินที่พิการทางขาและเดินไม่ได้ครับเขาถูกนำมาปฏิบัติหน้าที่ในโครงการอวตารครับเพราะว่าร่างเทียมที่สร้างเสร็จแล้วนั้นมันคือร่างเทียมของพี่ชายของเขาครับซึ่งได้เสียชีวิตกระทันหันครับทำให้คนที่มี ดี เอ็น เอ ตรงกับเขาคือคนเดียวที่สามารถใช้ร่างเทียมนี้ได้นั่นก็คือตัวของเจคครับแน่นอนครับว่าเจคตกลงที่จะทำงานนี้และเมื่อเขาเดินทางถึงดาวแพนโดล่าซึ่งต้องใช้เวลาเดินทางถึงหกปีนั้นเขาก็ได้เริ่มทำการทดลองในการโยกย้ายจิตซึ่งในทีมของเจคนั้นจะประกอบไปด้วยนักวิทยาศาสตร์สองคนครับซึ่งนั่นก็คือดรเกรซและดรนอมครับและเมื่อเจคได้เริ่มทำการถ่ายโอนจิตเสร็จนั้นเขาก็ได้ตื่นมาอีกครั้งในร่างของชาวนาวีครับและแน่นอนครับนี่คือสิ่งมหัศจรรย์มากและมันคือความสุขมากๆของเจคเช่นกันครับเพราะว่าเขาสามารถใช้ขาของเขาเดินได้อีกครั้งครับและหลังจากนั้นครับเราก็จะได้รู้ว่าโปรเจกต์อวตารนี้มันแบ่งเป็นสอง part ครับก็คือ part ของทหารและ part ของนักวิจัยซึ่งไม่ถูกกันอย่างแรงครับเพราะว่าคนละอุดมการณ์คนละเป้าหมายกันฝั่งของนักวิทยาศาสตร์นั้นต้องการแค่จะเข้าใจระบบนิเวศของโลกใบนี้ต้องการจะศึกษาดาวแพนโดล่าให้ดียิ่งขึ้นครับฝั่งของทหารนั้นเขาต้องการทรัพยากรของดาวดวงนี้ครับเพื่อนำกลับไปขายที่โลกเพราะว่าทรัพยากรต่างๆในดาวดวงนี้มันมีมูลค่ามหาศาลมากๆครับซึ่งทรัพยากรที่กองทัพต้องการมากๆที่สุดตอนนี้นั่นก็คือแร่อันออปทิเนียมครับแต่ว่าแร่อันออปทิเนียมนี้ทางกองทัพเชื่อว่ามันฝังอยู่ใต้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อีวาครับซึ่งมันเป็นต้นไม้ที่ชาวนาวีนั้นนับถือและเคารพบูชาครับแปลว่ามันแทบเป็นไปไม่ได้เลยครับที่จะเอาแร่อันออปทิเนียมออกมาซึ่งตรงนี้เราจะได้รู้จักตัวละครสองคนครับนั่นก็คือ นักบินของกองทัพอย่างทูดี้และผู้บัญชาการของหน่วยอย่างพันเอกไมล์ซึ่งทางเจคก็ได้ตกลงกับพันเอกไมล์ครับว่าเขาจะพยายามนำข้อมูลที่เหล่านักวิทยาศาสตร์หาได้นั้นมาแชร์ให้กับพันเอกไมล์ซึ่งแน่นอนครับว่าเป้าหมายจริงๆนั่นก็คือการหาว่าแร่อันออปทิเนียมนี้มันอยู่ตรงไหนกันแน่ซึ่งข้อตกลงในการที่เจคยอมเป็นสายให้ครั้งนี้นั่นก็คือการที่พันเอกไมล์สัญญาว่าเขาจะให้เงินในการรักษาขาของเจคครับและในภารกิจของทีมสำรวจนั้นทุกคนก็จะถ่ายโอนจิตมาเป็นชาวนาวีครับและก็ออกสำรวจทรัพยากรต่างๆในดาวดวงนี้ซึ่งเจคนั้นจะทำหน้าที่เป็นหน่วยอารักขาครับและต้องบอกว่าฉากสำรวจในดาวดวงนี้มันสวยมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใบหญ้าฝูงนกอะไรคือโอ้โหทุกอย่างมันอลังการมากในสมัยนั้นครับและในระหว่างการสำรวจก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นครับเพราะว่ามันมีสัตว์ประหลาดเข้ามาโจมตีทีมสำรวจครับและเจคซึ่งทำหน้าที่ในการคุ้มกันนั้นเขาก็เลยได้ล่อสัตว์ประหลาดไปอีกทางหนึ่งครับแต่ว่าโชคยังดีครับเพราะว่ามีชาวนาวีแท้ๆคนหนึ่งครับเข้ามาช่วยเจคไว้ทันซึ่งเธอเป็นชาวนาวีสาวครับที่ชื่อว่าเนทีรีและในระหว่างที่เจคกับเนทีรีได้สนทนากันเรื่องเกี่ยวกับดาวดวงนี้ก็ประมาณว่าสั่งสอนไอ้เจ้าเจคนี่แหละครับว่าแกไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับดาวดวงนี้เลยในระหว่างนั้นเองครับก็ได้มีเกสรดอกไม้ยักษ์เรืองแสงครับซึ่งในเรื่องเขาเรียกว่าเมล็ดพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์ล่องลอยมาจากไหนไม่รู้ครับแต่มาเกาะตามตัวเจคเต็มไปหมดเลยซึ่งในสายตาของชาวนาวีครับนี่คือสัญญาณอะไรบางอย่างครับว่าเจคคือคนที่ถูกเลือกครับเนทารีได้เห็นแบบนั้นเธอจึงรีบพาเจคไปที่หมู่บ้านครับพอรับรู้ได้ทันทีว่าเจคมีโชคชะตาที่ไม่ธรรมดากับดาวดวงนี้ครับซึ่งพอเจคกับเนทารีไปถึงหมู่บ้านเราก็จะได้รู้จักชาวนาวีเพิ่มอีกหลายคนเลยครับซึ่งตัวหลักๆนั่นก็คือพ่อและแม่ของเนทารีครับซึ่งเป็นหัวหน้าเผ่าด้วยซึ่งมีชื่อว่ายูทูคานและโมแอดและได้รู้อีกว่าเนทารีนั้นมีคู่หมั้นที่ชื่อว่าซูเทครับและเมื่อเจคกับชาวนาวีได้พูดคุยกันไปเรื่อยๆครับก็ได้ข้อสรุปว่าเจคสามารถใช้ชีวิตในชนเผ่านี้ได้ครับโดยที่จะมีเนทารีครับคอยแนะนำอะไรหลายๆอย่างให้กับเจคครับซึ่งคืนนั้นครับเจคมันก็ได้ค้างคืนที่หมู่บ้าน แล้วพอเจคได้ตื่นครับก็ตื่นในร่างของมนุษย์ครับเพราะว่าดรเกรซเป็นคนปลุกเจคขึ้นมาครับซึ่งเจคก็ได้เล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้ดรเกรซฟังแล้วก็เอาเรื่องนี้ครับไปเล่าให้ผู้กองไมล์ฟังด้วยครับซึ่งอีตาผู้กองไมล์ครับแน่นอนมันไม่คิดอะไรนอกจากจะเอาแร่อันออปทิเนียมให้ได้ซึ่งเอาจริงๆมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าผู้กองไมล์ก็ยังดื้อดึงครับและให้เวลาสามเดือนครับไม่เช่นนั้นเขาจะใช้กำลังซึ่งในระยะเวลาสามเดือนนี้ครับเจคก็ได้ใช้เวลากับชนเผ่านาวีใช้เวลากับเนทารีได้อย่างมากเลยครับคือได้มองเห็นได้ใช้ชีวิตได้สำรวจอะไรหลายๆอย่างของชาวนาวีครับซึ่งต้องบอกเลยว่ามันมหัศจรรย์และยิ่งใหญ่มากๆครับและเมื่อเวลาผ่านไปเจคก็ได้รับความยอมรับจากคนในเผ่ามากขึ้นครับและเนเทอรี่ก็บอกว่าเจคนั้นพร้อมแล้วครับกับการเป็นชาวนาวีเต็มตัวซึ่งนั่นก็คือการเลือกสัตว์ขี่ของตัวเองครับซึ่งสัตว์ขี่นี้ครับมันเรียกว่าอิทารานครับเป็นประมาณนกยักษ์บินได้ครับซึ่งวิธีการคัดเลือกนั้นค่อนข้างแปลกมันคือการที่ว่าไอ้นกตัวเนี้ยมันเลือกจะฆ่าใครนั่นแหละคือการคัดเลือกครับซึ่งเจคต้องสยบมันและเชื่อมโยงกับมันให้ได้และแน่นอนครับเจคของเราก็ทำสำเร็จครับและนั่นคือการบ่งบอกครับว่าเขาคือชาวนาวีอย่างเต็มตัวแล้วครับตรงนี้ครับเรื่องราวจะแสดงให้เห็นเลยครับว่าชาวนาวีนั้นเขาไม่ได้แค่อาศัยการแบบขี่สัตว์เลี้ยงสัตว์หรือว่าควบคุมสัตว์เพื่อใช้งานครับแต่มันคือการเชื่อมโยงจิตวิญญาณกับทุกๆสิ่งในดวงดาวครับซึ่งเจคได้เปิดโลกอย่างมากครับและเข้าถึงจิตวิญญาณของชาวนาวีมากยิ่งขึ้นซึ่งในระหว่างนั้นครับเจคก็จะได้เจอกับนกตัวหนึ่งครับซึ่งเป็นนกที่ตัวใหญ่กว่ามากนกที่แบบโอ้โห เรียกได้ว่า size big สุดๆครับ ซึ่งเจ้านกตัวนี้ครับมันคือสัตว์เทพครับที่เรียกว่าโทรุก และในตำนานของชาวนาวีครับมีเพียง ห้า คนเท่านั้นครับที่เคยขี่โทรุกได้ และหลังจากนั้นครับเนทารีก็พาเจคมาที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเจ้าต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นี้ครับมันสุดยอดมาก เพราะว่ามันคือที่เก็บรวมของความทรงจำของชาวนาวีทั้งหมดไว้ครับและชาวนาวีสามารถเชื่อมต่อจิตกับต้นไม้เพื่อขอดูความทรงจำเหล่านี้ได้ครับโอ้โหมันอัศจรรย์มากจริงๆและเนทารีก็ได้บอกเจคว่าตอนนี้เจคสามารถเลือกภรรยาของตัวเองได้แล้ว เพราะว่าเขาคือชาวนาวีอย่างเต็มตัว ซึ่งไอ้เจ้าเจคของเราครับมันไอ้เสือลาย มันเลยบอกเนทารีครับว่าเขาขอเลือกเนทารีได้ไหม <coughs> ไอ้เจคเขามีคู่หมั้นแล้วเว้ย ซึ่งเนทารีก็ตอบตกลงครับ เพราะว่าเขาก็หลงรักเจคเช่นกัน และทั้งสองก็เลยผูกจิตเชื่อมโยงกันครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความรักของทั้งสองครับ และพอเช้าวันรุ่งขึ้นครับ มันเลยกำหนดที่เจคได้สัญญากับผู้กองไมล์ไว้แล้วอีแต่ผู้กองไมล์มันก็ไม่รอช้าครับ ยกกองทัพมาถล่มที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ครับ เจคก็จะพยายามเข้าไปขวางครับ ก็แบบเข้าไปแล้วต่อยต่อยต่อยไอ้เครื่องจักรที่กำลังโค่นต้นไม้อยู่ ซึ่งมันก็ทำอะไรไม่ได้ และผู้กองไมล์ก็เห็นฉากนั้นครับ เขาจึงรู้ได้ทันทีว่าเจคนั้นพยายามจะขัดขวางเขา และเลือกที่จะเข้าข้างชาวนาวีครับ ซึ่งไอ้ผู้กองมันก็โมโหมากครับ บุกเข้าไปที่เครื่องโอนจิตของเจค แล้วก็ปิดเครื่องถอดจิตของเจคครับทำให้เจคที่เป็นชาวนาวีนั้นสลบไปครับ แล้วก็ตื่นมาในร่างมนุษย์ ทีนี้ไอ้เจคมันก็เลยเถียงกับไอ้ผู้กองครับว่าชาวนาวีไม่มีทางยอมย้ายออกไปแน่ ผู้กองบอกถ้าไม่ย้ายออกไปกูก็จะถล่มให้ราบ ใครขวางกูจะฆ่าให้หมด ไอ้ผู้กองนี่มันโหดเหี้ยมจริงๆครับ เจคเลยไม่มีทางเลือกครับ ก็เลยพาด็อกเตอร์เกรซกลับไปด้วย ไปเกลี้ยกล่อมชาวนาวีครับ ทีนี้เรื่องมันบานปลายขึ้นไปอีกครับ เพราะกลายเป็นว่าเนเทอรี่ได้เห็นท่าทีของเจคแบบนี้ เลยรู้ได้ทันทีครับว่าเจคเข้ามาเพื่อเป็นสายครับ มาเพื่อหาผลประโยชน์ให้กับมนุษย์โลกเท่านั้นเอง เจคและด็อกเตอร์เกรซครับก็เลยโดนจับ และในขณะนั้นเองทางกองทัพมนุษย์ก็ได้บุกเข้ามา แล้วก็โจมตีหวังจะกวาดล้างชาวนาวีให้สิ้นซากไป ซึ่งแน่นอนครับชาวนาวีเขาสู้กลับอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเป็นนักสู้ แต่ว่าธนูกับจรวด missile มาสู้กันไม่ได้ครับ และพ่อของเนทารีก็ได้เสียชีวิต ส่วนเจคกับดรเกรซนั้นแม่ของเนทารีก็ได้ช่วยเอาไว้ครับ แล้วบอกว่าถ้าหากเขาคือชาวนาวีจริง ๆ ก็ต้องช่วยนำชาวนาวีฝ่าวิกฤตนี้ไปให้ได้ ซึ่งตอนนั้นเองครับผู้กองไมล์ก็ได้บุกไปที่ฐานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ครับแล้วก็จับตัวเจคกับเหล่านักวิทยาศาสตร์ขังไว้ครับซึ่งต่อมาทรูดี้ที่รับไม่ได้กับการกระทำของผู้กองไมล์ก็ได้มาช่วยทุกคนไว้ และระหว่างการหลบหนีพวกทหารก็ได้ยิงสกัดครับและดรเกรซก็โดนลูกปืนไปเต็มๆครับทำให้เธอเสียชีวิต แต่อย่างไรก็ดีเจคก็หนีรอดมาได้ครับแล้วก็ได้เชื่อมจิตมาเป็นชาวนาวีอีกครั้ง ครั้งนี้เจครู้แล้วว่าเขาต้องรวมจิตใจของชาวนาวีไว้ให้ได้ ซึ่งนั่นก็คือต้องทำให้พวกเขายอมรับในตัวเขาอีกครั้ง เจคก็เลยตัดสินใจที่จะไปเชื่อมจิตกับนกยักษ์ที่ชื่อว่าโทรุนั่นเองครับและแน่นอนว่าเจคก็ทำสำเร็จก็เลยรวมใจของชาวนาวีได้อีกครั้งครับเพราะว่าตอนนี้ทุกคนคิดว่าเขาคือผู้ที่ถูกเลือก ก็เลยกลายเป็นชื่อว่าโทรุมักโตนั่นเองครับทีนี้เจคก็เลยให้ชาวนาวีทุกคนไปรวมชนเผ่าทุกชนเผ่าที่อยู่ในดินแดนนี้มาครับซึ่งต้องบอกว่าได้จำนวนที่เยอะมากเพื่อตอบโต้กับกองทัพครับซึ่งหลังจากตรงนี้ก็คือฉากการปะทะกันระหว่างเผ่านาวีกับกองทัพมนุษย์ ต้องบอกว่าโคตรมันโคตรสนุกเลยครับตรงนี้ดุเดือดเลือดพล่านมาก ยิงกันสนั่นลั่นจอสุดๆเลยครับและผมเชื่อว่าทุกคนต้องรู้สึกเหมือนกันแน่ๆครับว่าฉากต่อสู้ของมนุษย์กับชาวนาวีในหนังเรื่อง Avatar มันคือฉาก iconic ที่น่าจดจำจริงๆครับ บทสรุปก็คือกองทัพมนุษย์ครับเพลี่ยงพล้ำครับเสียท่า แต่ว่าผู้กองไมล์มันก็ไม่ยอมแพ้ มันพยายามที่จะเข้าไปเพื่อกำจัดร่างมนุษย์ของเจคครับ แต่สุดท้ายก็ทำไม่สำเร็จครับ เพราะว่าเจคกับเนทารีก็ช่วยกันขัดขวางไว้ได้ บทสรุปของศึกครั้งนี้ครับคู่หมั้นเก่าของเนทารีอย่างทูเซก็ได้เสียชีวิตครับ พอมนุษย์ได้พ่ายแพ้ ก็ได้ส่งมนุษย์ทั้งหมดครับที่ยอมแพ้แล้วกลับดาวโลก ส่วนเจคนั้นก็ได้ย้ายจิตมาอยู่ที่ตัวของชาวนาวีอย่างสมบูรณ์ครับ และตอนนี้เจคก็ได้กลายเป็นผู้นำเผ่าของชาวนาวีครับ และตัวหนังก็ได้จบเพียงเท่านี้ครับ และ Avatar ภาคที่ หนึ่ง ก็ได้สร้างปรากฏการณ์ครับในการเป็นหนังที่ทำรายได้เกือบ สามพัน ล้านเหรียญครับ และ Avatar ภาคที่ หนึ่ง ก็ยังเป็นหนังเรื่องแรกในประวัติศาสตร์อีกด้วยครับที่สามารถทำรายได้ทะลุ สองพัน ล้านเหรียญได้ครับ และ Avatar ก็ยังเป็นภาพยนตร์ที่สามารถทำรายได้สูงที่สุดในโลกจนถึงปัจจุบันครับ และเรื่องราวของ Avatar ภาคที่ สอง จะเป็นอย่างไร สามารถติดตามได้ใน อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ก่อนจากกันไป ทุกคนรู้สึกอย่างไรกับ Avatar ภาคที่ หนึ่ง อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ และทุกคนสามารถกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ